สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเนอร์ประเสริฐศรีครับสวัสดีครับแม่นุ้ยสวัสดีวันนี้แกงอะไรโอ้ยมีปลา ปลาดุกเหรอ ปลาดุก
อร่อยมาก
กินแล้วเหรอพ่อ
นี่ข้าวเหนียว
พ่อแกงอะไรพ่อแกงปลาดุกอะไร
ผัด ผัดเผ็ดปลาดุก
ผัดเผ็ดปลาดุก
อืม
อืม
แต่เราเน้นน้ำ
เอาไว้แบบสดใช่ป่ะ เอาไว้สด โอ้น่าอร่อยครับทุกคน แล้วนี้แกง
ข้าวเหนียวมันบ่เจ้า
อ่านี่แกงไก่ใส่ฟัก
เหนียวบ่
นี่ ครัว สาวน้อย วันนี้มีผัดเผ็ดปลาดุกกับแกงไก่ใส่ฟักนะฮะนี่ ว้าว ข้าวเหนียวร้อนๆ ข้าวเหนียวร้อน นี่ข้าวเหนียวร้อน
ครับพี่น้องตอนนี้เข้ากะ กับเขาเข้าแล้วแหละครับจากเชฟเอมครับ
ๆอืม
ว้าว ผัดเผ็ดปลาดุกจ้า
อร่อยอร่อย อร่อยมากอร่อยมาก
คนละตอนสองตอนก็อิ่ม
ข้าวเหนียวน่าอร่อย อืม
สุดยอดมากครับ
เดี๋ยวให้แซมมาตักให้กินหน่อย
งานดีมากเลย
อืม
ข้างหลัง
<laughs> อร่อย
อ๋อกินอ้อมหอยนะหมู
อ๋อข้างหลังเป็นสนามกีฬา ทางข้างหลังเป็นกีฬากีฬา เขาเป็นสนามบาสสนามบาสสนามฟุตซอลสนามเด็กเล่นเยอะแยะนะเลยข้างหลัง สวัสดีค่ะ
อย่าบอกว่าอาบแล้วนะเนี่ย สวยมากเลย เลี้ยงไปไหนน่ะ เลี้ยงไปไหน
บ่รู้ค่ะ ตื่นมาเสียงก็หาย
พ่อไปฉีดยามาวันนี้ อากาศเริ่มเสาเย็นมาก
ไปไปดูเรื่อยๆ พร้อมมาก อ้าว วันนี้พี่แป๋วมาด้วย เอาพี่แป๋วมาทำอะไรเนี่ย มาไหนซออยู่ไหนซอมาเปล่า
วันนี้บินเดี่ยว
ทำไมแอบมาเหรอ
วันนี้โสดบินเดี่ยว
แอบมาเหรอ
แอบมา
มัน
เอาข้าวมาส่งเด็กน้อย
ส่งใคร
นี่เด้ทีมงานเท่านี่เด้ข่าวสาร
เหรอ
วันรอบนี้ไปทัวร์กทมดิ
อ๋อเดี๋ยวเขา
ทัวร์กทมตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ถึงวันที่สิบเอ็ดเลยนะ
สิบเอ็ด
สิบแปด
ยี่สิบสี่พฤศจิถึงวันที่สิบเอ็ด
สิบเอ็ดธันวา
ธันวาโอ้
สิบแปดวัน ข้าวไม่พอเด็กน้อยก็เลยเอามาส่ง
อ๋อเอามาเป็นเสบียงไว้ก่อน
ข้าวเหนียวถูกถูกเมื่อเช้าเอาข้าวสารให้ยายไปสี ขอบคุณยายหวานนะคะ กับตะพุธยายลำเพลินลำแพน เอาข้าวไปสีให้ข้าวเบิดเล้าแล้วเนี่ย
แม่ แม่ของแม่ของซอ
แม่ของซอ
อ๋อแม่ของซอ
จ้า
ก็คือเป็น เป็นของยายเลยเอามาให้
เอามาให้เด็กน้อยกิน
อ๋อ เอามาให้เด็กน้อยกิน
ใช่ใช่สีมาหมดแล้วเมื่อเช้านี่
เอามากี่ตันล่ะ
รอข้าวใหม่ เอาสิบแปดถุงอ่ะ
โอ้ เยอะ
สิบแปดถุงเนี่ยเมื่อเช้าเอามาเนี่ย
แล้วมันจะพอไหมเนี่ย
ก็ปกติยายนุ้ยก็วันละถุงครึ่งแต่ในรถเราก็มีอยู่ประมาณเจ็ดแปดถุงนี่แหละก็มารวมกัน
อืม อ๋ออ๋อ
ก็น่าจะกลับมาก็น่าจะพอดีแหละ
อืม
รอกินข้าวใหม่กลับมาจากกทมก็ต้องไปสีอีกกินข้าวใหม่
อืมอืม
เพราะว่าเราลงกรุงเทพเราไม่มีเจ้าภาพเด้
เออใช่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 
เป็นงานป่าช่วยแล้วก็งานกำนันแกะไง
ใช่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 เราต้อง
เอามาตุนไว้ก่อน ไปซื้อมันก็แพงกินข้าวที่บ้านเรา
เนาะ ใช่ใช่
แล้วจะเอามาไม่ได้เอามา ไม่ได้เอามาส่งนะ เอามาเปลี่ยน
คือ
คือเจ้าภาพเรามีแต่ข้าวสวยไง
อ๋อ
<laughs> ส่วนมากเด็กเรามันจะกินข้าวเหนียวกันเด็กจะกินข้าวเหนียว
ใช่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 อ่า
ก็เลยได้เอาข้าวเอาข้าวเหนียวมาส่งแล้วก็เอาข้าวสวยกลับ
อืม
เอาไปไว้พอดีแหละ เอาไปต้มช่วงเด็กน้อยปิดวงช่วงซ้อมช่วงไอ้นี่ไง
ขับมาคนเดียวเลยเหรอ
สองร้อยสิบหกโล
ตาย จิบจิบด้วยอ่า
สีคิ้วก็เอาไปรอบนึงแล้ว
อ่า
สีคิ้วไกลกว่ามานี่อีก
ได้ตอนนี้ยาย ทำนากี่ไร่นะ
อุ้ย ไม่รู้เหมือนกัน
หลายไร่นะ
เดี๋ยวข้างบ้านเราก็ได้เกี่ยวแล้วนะเนี่ย
รอบหน้าก็ต้องคูณสอง
<laughs> รอบหน้าคูณสองหนักกว่าเดิมอีก
ไหนก็ยายวะ ฉันไม่มีกินแล้วเนี่ย
หนักกว่าเดิม <laughs>
ทำก็ทำให้ฟรีเอาไปเอาเอาเอาฟรี ทุกอย่าง หลานก็ไม่ดู
ยายหวานแกใจดี
หลานก็ไม่เอามาให้ดู
<laughs>
ลำเพลินลำแต่ก่อนดูลำแพนเดี๋ยวนี้ลำเพลินก็ติดยาย
ลำเพลินติดยายวันนั้นไม่มาด้วยนะ
เออ
วันที่ไปอ่ะท่าสะแอ่ง โอ้ยไม่ใช่
เออ
วันที่ไป ไปหนองฮี
อืม
บอสบอกว่าวันที่รถเสีย
เออเออ
เออ วันที่รถเหยียบตะปูไอเหยียบน็อตอ่ะ
เออ
ยายบอกไอ บอสบอกว่าให้ไปรับลำเพลินกับน้าแป๋วมาเป็นเพื่อนด้วย
อืม
คิดถึงเด็กน้อย
อืม
พอไปปุ๊บได้แต่น้าแป๋วมาคนเดียว
เออ
ลำเพลินไม่ได้ค่ะ
เออ
ลำเพลินบอกหนูไม่ไป หนูติดยาย หนูคิดถึงยายค่ะ
เออ เรื่องของเรื่องลำเพลินกลัวยายรักลำแพนมากกว่า
น่าจะ ก็เลยได้แต่ลำแพนมา
<laughs>
ดีแล้วแหละที่ไม่มาวันนั้นน่ะอุ้ยถ้ามาก็สงสารเด็กน้อย
เออเออ
รถก็มาเสียกลางทางตั้งแต่ทุ่มหนึ่งเคลียร์อะไรเสร็จก็
เออเออ
เที่ยงคืน
เออเออ
ไปรับบอสเสร็จก็กลับบ้านเลยทีเนี้ยลำแพนไม่ได้ขึ้นเวทีเลย
อ่า นี่นี่นะฮะความน่ารักของยายแดง ยายลำเพลินลำแพนแม่ของซอเอ้ยยาย
ยายหวาน ยายแดงอะไร ยายหวาน
เห็นสีแดงไง
ยายสีวะขนแดง
คนแดง
ขนแดง <laughs> ขนแดงยายแดง
เป็นคนแดงยายแดงเนี่ย ยายหวานยายหวานยายหวาน
เขาก็รักเข้ากันแหละ
อ่ารักเท่ากันใช่รักเท่ากัน
เออ รักทั้งลำแพนลำเพลิน
เออได้ข่าวว่าเดี๋ยวจะพาไปผมไปเลี้ยงชาบูใช่ไหมเนี่ย
ซอ
<laughs> ซอ
ซอคะ
ซอส่งข้อความหาผมอยู่ <laughs>
พี่ออสอยากไปกินชาบู
เออซอซอบอกว่ารอรอตีน้อย
ตีน้อยเปิดขอนแก่นเนี่ย
ซอบอก กินโคราชก่อนแล้วกัน
อืม
โคราชเปิดแล้ว
เพิ่นคือสิพากันไปกินสองคนเนาะ
พลาด
รอบนี้ฉันบ่ได้ไปกรุงเทพน้ำเพิ่นคือสิพากันไปกินชาบูเนาะ
พลาดเลยครับทุกคนพาซอไปกินตีน้อยผมพลาดเลยซอสั่งแต่แมงตะพรุนสวัสดีครับคุณเอสวัสดี
เว้ เอา
<laughs> มาส่งข้าวส่งน้ำ
เอา เชิด
เอออ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะฮะก็ฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจเป็นกำลังใจให้กับช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะครับเดี๋ยวก็จะเก็บมาให้เรื่อยนะฮะวันนี้พ่อกันชัยบอกว่า
เออ ฉันก็รู้แล้ว ทีนี้
ว่า
ทำไมซ้อเรียกเจ้าดีเลิศที่ไหนได้ช่องเจ้าบอก จบ
ช่องดีเลิศประเสริฐศรี
ดีเลิศ
เรียกอ๋อเฉยๆเลยดีแล้ว
เออ
เรียกอ๋อดีแล้วครับ
ไม่มี